เฮ้อ นี่ลุงเฉลียวต้องมา hello hello อีกแล้วเหรอ ยายป้าแจ๋วบอกว่าเราต้องเป็น momentator ไปด้วยกัน เรื่องที่จะมาให้ moment มันก็เยอะซะด้วยสิ ไหนจะเรื่องสถานีรถไฟอยุธยา ไหนจะพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูด ไหนจะอุเทนทวาย ไหนจะพ่อใหญ่ฟลาวเวอร์ถามหาคนรับผิดชอบ ไหนจะนายกว่าวไปภูเก็ต ประกาศว่าจะให้ภูเก็ตต้องฝังมุกหลายเม็ด ให้โลกรู้จักเรื่องโง่ๆพวกนี้ทำให้ไอ้ทุยควายที่บ้านลุงบอกว่าจะเลิกกินหญ้าแล้วล่ะลุง ขอทุยกินข้าวหอมมะลิแทน เรื่องพ่อฟลาวเวอร์หาคนรับผิดชอบเนี่ย ลุงอ่านในโซเชียลแล้วขำ <laughs> มาถามว่าใครจะรับผิดชอบดวงวิญญาณลูก ผู้คนในเมืองพุทธของเราก็ตอบว่าพ่อแม่นั่นแหละ เลี้ยงลูกยังไง แถมยังไปโวยวายเหมือนว่าศาลทำให้ลูกตาย ใครๆก็ตอบว่าทำไมพ่อไม่บอกให้ลูกกินข้าวล่ะ แต่คำตอบที่ถูกใจลุงก็คือ คนรับผิดชอบก็คือสัปเหร่อ สัปเหร่อต้องจัดการศพ ส่วนพ่อแม่ก็ต้องจ่ายค่าเผาศพ แล้วก็ยังมียมบาล ยมบาลเจ้าขา ฟังฉันมาสะกิดหน่อยสิ ถึงยมบาลไม่อยากรับผิดชอบก็คงต้องรับไว้ เพราะมันเป็น job description ปฏิเสธไม่ได้หรอก เรื่องที่ลุงต้องเกาหัวล้านของลุงอีกเรื่องก็คือเรื่องสถาบันอุเทนทวายนี่แหละ พวกนักศึกษาคณาจารย์มาชูป้ายถามว่า พวกเราอยู่ที่นี่มา100 กว่าปีแล้ว จะให้เราย้ายไปไหน ฟังดูแล้วลุงเฉลียวก็งงงงงงนี่มันข่าวเดียวกับข่าวชาวบ้านเรื่องไปยึดบ้านครอบครองปรปักษ์แล้วญาติผู้ครอบครองก็ฆ่าตัวตายหรือเปล่า อุเทนทวายจะทำตามก็ได้นะ คิดว่าอยู่มานานจะครอบครองที่ดินของเขาครอบครองปรปักษ์งั้นเหรออยู่มา100 ปีจะให้ย้ายไปไหนก็เขาก็จัดที่ดินจัดโครงการให้ย้ายไว้ตั้งนานแล้วจะมาดราม่าอะไร นี่ขนาดสถาบันสอนกันจนถึงปริญญาโทนะ ถ้าเรียนกันถึงขนาดนั้นแล้วความคิดได้แค่ดราม่างั้นก็ฆ่าตัวตายไปแบบข่าวชาวบ้านเลยแล้วกัน มหาลัยที่พื้นที่คับแคบหรือไม่ใช่ที่ดินของตัวเองเขาก็ย้ายกันทั้งนั้น มหาลัยมหิดลสมัยเป็นมหาลัยแพทยศาสตร์ก็อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลรามาธิบดีถนนศรีอยุธยานี่แหละมอแพทยศาสตร์มีมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ถึงวันนี้ก็ร่วม 135 ปีแล้ว ปัจจุบันก็อยู่ทั้งที่พญาไทศิริราชที่บางกอกน้อย หลักๆก็อยู่ศาลายา และยังมีที่ถนนวิภาวดีรังสิต มีวิทยาเขตที่กาญจนบุรีนครสวรรค์และอำนาจเจริญด้วยนะ ขนาดพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ เทพารักษ์ที่อยู่ตามต้นไม้เก่าแก่มาหลายร้อยปี มีผ้าแพรหลายสีพันไว้รอบๆผู้คนไปกราบไหว้ขอหวยเพราะต้นไม้พวกนี้ล้มหรือว่าถูกโค่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีสางที่สถิตอยู่กับต้นไม้ก็ยังต้องไปหาต้นไม้ที่อื่นอยู่เลยอุเทนทวายจะมาถามทำไมว่าจะให้ย้ายไปไหนก็ลองไปถามต้นไม้ที่มีผ้าแพรพันอยู่ก็ได้ ส่วนไอ้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาเนี่ย คิดดูให้ดีนะที่เขมรโวยวายจะเอาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลแล้วนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมมาบอกว่าจะเจรจากับเขมรโดยไม่มีประโยชน์ทับซ้อนก็ทำไมไม่คิดว่าจะเอาพื้นที่ทางทะเลมาเพิ่มให้ประเทศไทยอีกล่ะ อยู่ดีๆจะไปแบ่งให้เขมรทำไม ทำไมไม่ไปเจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับมาเลเซียดูล่ะมาเลเซียได้ทรัพยากรจากใต้ทะเลไปจนเขารวยจากก๊าซและน้ำมันอื้อซ่าลองทำตามเขาสิจะมามัวร้องคาราโอเกะโยกย้ายสามช่าอยู่ทำไม เอาล่ะป้าแจ๋วหุงข้าวหอมมะลิสุกละลุงขอตัวเอาข้าวไปเลี้ยงไอ้ทุยควายของลุงก่อนนะ